สวัสดีครับวันนี้ก็เซลแจ็คจะมาพามาดูภายในรถ Toyota 4 ประตู Z Runner นะครับหรือ Z Edition นะครับเป็นภายในตัวเดียวกันนะครับ ตัวนี้จะเป็นตัวมิดนะครับผม เกียร์ธรรมดานะครับภายในก็จะต่างยังไงจากรุ่นเดิมนะครับหน้าจอนะครับที่มองเห็นคือเป็นหน้าจอตัวใหม่นะครับผม หน้าจอตัวใหม่ก็อย่างอื่นก็แทบจะเหมือนเดิมทุกอย่างนะครับ ใช่ ด้านหลังก็แทบเหมือนเดิมครับผม ตัวนี้เป็นหน้าจอตัวใหม่นะครับผม เบาะเหมือนเดิมครับผมเป็นเบาะผ้าเหมือนเดิมครับทุกรุ่นนะครับ Z Edition เป็นเบาะผ้าครับ พวงมาลัยเหมือนเดิมครับ ใช่ เพิ่มมานิดหน่อยครับตัวนี้ เดี๋ยวให้ดูอีกฝั่งครับผมภายในครับ ตัวนี้ก็จะมีปุ่มกดยูโร 5 นะครับผมเป็นกุล ปบ ไล่เขม่านะครับเป็นปุ่มนี้นะครับผมก็มีปรับระดับความสูงต่ำของไฟได้นะครับตัวนี้ ได้ถึง5ระดับนะครับผม5ระดับระดับมือ5สูงต่ำของไฟนะครับผม ที่เพิ่มมานะครับผมประมาณนี้นะครับ Z-RUNner ภายในนะครับหน้าจอตัวใหม่นะครับผม เท่กว่าเดิม